แม่ทัพภาคที่ 1 ตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้พลโทอมฤต บุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ทบ.มาลงร้อยตชด134 ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติที่สำคัญและติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยรวมถึงรับทราบปัญหาข้อขัดข้องการปฏิบัติงานณห้องประชุมร้อยตชดที่134โดยมีพลตรีอัษฎาวุธ ปัญญารชุน ผบ.พลร.9 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์พันเอกพันศักดิ์ เพรียวพานิช ผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดหญ้าพร้อมพันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์สวัสดิ์วงศ์รองผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดหญ้าและส่วนราชการความมั่นคงชายแดนร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นพลโทอมฤต บุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1เดินทางต่อไปยังเนินเขากลอนโดบ้านพระเจดีย์3องค์รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ ตรวจภูมิประเทศและช่องทางบ้านพระเจดีย์3องค์และฐานปฏิบัติการ 6,000 ไร่ตรวจเยี่ยมเวลา 12 นาฬิกาคณะเดินทางต่อจากฐานปฏิบัติการ 6,000 ไร่ไปยังด่านน้ำเกิกตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานมอบของบำรุงขวัญมอบโอวาทพบปะกำลังพลก่อนเดินทางกลับ